สวัสดีครับพี่น้องครับมาแล้วมาแล้วครับพ่อโต้งครับพี่น้อง สบายดีสบายดี อีพ่อโต้งพามายามโต่งพี่น้องครับ มีจังหลังพ่อโต้งพ่อ
ตรงกันนี่อยู่นี่แหละครับอยู่หน้านี่ครับไฟ
โอ้เทิงโต่งเทิงไส้พี่น้องครับ มายามโต่งเมื่อคืนฝนตกแห้งน้ำไหลพี่น้องเอ้ย
หาขามันลง
เถื่อมันลงอีพอแล้ววะนะครับ
โอ้ยมีแต่ปลาหน่อยคน
อู้นี่แหละมันคักอู้ปลาซิวนะ
เนี่ย
นี่ครับ พ่อโต้งพามายามโต่งพี่น้องเอ้ย
โอ้ปลาซิวปลาซิวปลาซิว
ปลาซิวกับอูนะพ่อเอ้ย ก้อยแน่อูแน่น่ะ
เอาใส่ไว้ใส่ไว้
มาลันดูมา นี่
เอาบอกเลยบอกเลย
นี่ อาโถ
คิวลงตัวนี้ มันมีปลา นี่เลยปลานี้มันต้องย่างขึ้น
ปลาใหญ่ต้องขึ้นเนาะพ่อเนาะอู้นี่ปลาซิวน้อยนี่แหละอู้นี่
แมน
ปลาซิวแก้วปลาซิวนี่ อาโถ นี่แหละขันตรงนี่ปื๊ดพี่น้องเอ้ย
ท่วมเลย
อู้คัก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  ปลาซิวงามๆเลยใหม่ๆเลยพี่น้องครับเต้นดงเด้งดงเด้งเนี่ย ก้อยบาดนี่
นี่นะ
อุ้ยมาคักแต่พอ
ไปที่
อาโถ นี่ครับน้ำทางน้ำไหลครับพี่น้อง มันเป็นทางน้ำไหลนี่นะครับ พ่อโต้งเพิ่นใส่ตรงไว้กับไส้ อ่ะบรรยากาศนะครับพี่น้องลมเย็นวีวี กลางทุ่งไร่ทุ่งนา นะครับปลาเขากำลังเขียวน้ำกับว่าท่านท่วมมาได้ดอกทั้งนี้ แต่ว่าฝนตกแห้งเมื่อวานนี่ เทิงเมื่อคืนเนาะพ่อเนาะโอ้ยฝนเมื่อคืนนะคักขนาด โอ้ใส่สองอันมันตัวนี้
น้ำแห้ง
นี่ นี่น้ำมันไหลมาทางนี้นะครับพี่น้อง
เอาก็บอกหอยก้อนอยู่นะ
พี่ มาหอยเข่าบ่พ่อนี่ปลาซิวอ่ะ มาอีกแล้วมาอีกแล้วพี่น้อง
ถือกี่ตัวนี้
ถืออยู่พ่อถืออยู่
ปลาหน่อยปลาหน่อย
ครับผม ปลาหน่อยว่าตอนนี้พอแล้ววะ โอ้มีหอดบอกหอยเชอรี่กระปูก็มีพี่น้อง อู้กระปูหลายตัวพ่อนี่ เนี่ย เทิงอีปูน้ำ
ลองไปตำหู
อุ้ยตับงกเดือคักเลยพ่อเอ้ย ใส่นี่แหละคือไส้พี่น้องครับไส้
หากินแบบโบราณตัว
หากินแบบโบราณที่พ่อโต้งแล้วว่าพี่น้องครับ หากินแบบโบราณ อีสานบ้านเรานะครับเบิ่งตัวนั้นดูบาดนี่ ใส่คู่กันเลยเนาะพ่อเนาะ ทางน้ำไหลพี่น้องครับ
มันห่าง
ตัวนี้ก็พ่อคืออยู่
อีกหน่อย ห่างห่างห่างเสีย
บ่หลายก็พ่อได้อันนี้อยู่ดอกเอา มีกระปูพร้อมอีกตัวนี้ มันลอกตอกแตกลงมาแล้ว นี่ อยู่นี่ไส้สองอันตรงอันหนึ่งพี่น้องครับ
โอ้ยอีกหลังนึงอยู่
อยู่ไสพ่อ
หน้าตรงคุณล่ะ
นั่งทง
ตรงมองมันเข้า
โอ้ครับครับเหลืออีกหลังหนึ่งว่าสันอีพอแล้วว่าสิพาไปยามอีกพี่น้อง นะครับ นี่แหละบรรยากาศอีสานบ้านเฮาพี่น้องเอ้ยนะครับ ฝนตกฝนลงแล้วก็มาใส่ตรงใส่ด่างใส่อันใส่ เมื่อคืนคือว่าไปไต่ปลาได้ปลายังก่อนเมื่อคืนนี่
คอปลาดุกอยู่
ปลาคอปลาดุก ที่พอเราไปไต่ปลาพร้อมด้วยพี่น้องยามเมื่อคืนนะครับเนี่ยปกไว้ กระสันปลามันสิบ่ลงนะครับคันมันแจ้งโพด ก็ต้องหกๆจักหน่อย ไป ไปเบิ่งตรงตัวนั้นดีครับพี่น้องครับ บรรยากาศทงไฮ่ทงนาพี่น้องเอ้ย เฮ็ดเองครับอีพ่อเราเฮ็ดเองครับนี่เป็นทางน้ำลงมานะครับเทื่อมีปลาใหญ่ปลาน้อยลงมาก็พอได้กิน ได้อยากนะครับ ผู้เฒ่าเพิ่นมักจังซี่ นะครับ ปลาน้อยก็อู้ใส่ผักกะแยงผักอีตูไปซั่นนะครับ อู้น้ำเป็นทางเลยตัวพ่อนี่ ยามมาขึ้นไต่
ก็โดมหมดละมองคอผมแม่
ที่ โอ้มันมาแต่ทางโดมพุ่นน่ะ มาทางโดมสาวน้อยพุ่นครับพี่น้องครับอีพ่อเราว่าน้ำมาแต่พุ่น มันนี่เข้ามาพี่เบิดแล้วนะครับพี่น้อง ยามมาขึ้นมาไต่ป่าสิบ่เห็นนุกดิกนุกดิกอยู่ติพ่อนี่ สมวกแท่งเอาเนาะ โอ้โธ่ นี่ ไปเบิ่งอีกหลังหนึ่งว่าซั่น ใส่ตรงอีกหลังหนึ่งพอแล้วว่า อิหยังพ่อ
มันหนีเลยสิ
มีพังเพิงพร้อมทีนะ เว้ยฝนตกดีปานนั้นก็ไปแล้ว ใส่ โอ้มีหอดทางเพิงพี่น้องป๊าดพุ่นน่ะ เบิ่งกันนะเดี๋ยวนะ มี นั่นครับพี่น้องห้างเพิงครับนั่น ป๊าดดำคือมึกเลยว่ะ ห้างเพิงห้างเพิงพี่น้องห้างเพิง ผู้ใดเอาเพิงเปลี่ยนมาเลยนี่ ได้การเลยนี่ ไปแต่มีน้ำบ่ว่าประตงว่า ไปเบิ่งหน้าทงนั่น ไปเบิ่งตรงน้ำกันพี่น้องเอ้ย ยังอีกหลังหนึ่งสิมันบ่มัน ตามมาเลยจานลอยกับพ่อโต้งครับพี่น้องมานี่ หาเราะยามโต้ง โอ้น้ำยังพอในน้ำฝายเพิ่นบ่นี่ น้ำสาเพิ่น ปาดลมไหมพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ ลมแห้งๆพี่น้องครับ ปลายฝนต้นหนาวลมมาแล้วนะครับบรรยากาศกลางทุ่งนาพี่น้องเอ้ยลมเย็นวีวี พุ่นน่ะเบิ่งลมมันแห้งแล้วครับเบิ่งก่อไฟเด้อ พุ่นต้นยูคา ปาดลมแห้งครับพี่น้องครับ มาแล้วครับยามหนาวมาแล้วฝนสิเบิดแล้วเข้าสู่ยามหนาวแล้วพี่น้องเอ้ย ครับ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 พี่น้องครับปลายฝนต้นหนาวเรียบร้อยแล้วครับเขายามหนาวเต็มที่ระบาดนี่จวดจวดจุเอามาเบิ่งตัวนี้ครับพี่น้องครับไม่หยังพอตัวนี้ อันนี้อิหยังพอตัวนี้ ตรงหรือใส่นี่
ตรงเนี่ย
ตรงหน่อยโอ้ใส่ปากท่อเลยเนาะ อันนี้ให้หน้าพ่อโต้งเด้อพี่น้องครับนี่ ใส่หน้าเจ้าของนี่แหละตัวนี้ โอ้ปลาซิวหน่อยอ่ะ โอ้โต ปลาตัวนี้ไหม คือแก้วแถวบาดนี่ พูดน่ะ
ดูหน่อย
น้ำไหลเข้าท่อล่ะ
อะไร
ปลาซิวหน่อยปลาซิวแก้ว
โอ้ย มันยังไปอัด
ปลาซิวเขียวครับพี่น้องครับนี่พอดีเลยซ้ำนี่ พอดีอูหมอ ใส่ผักอีตูผักกระแยง โอ้แหงงามครับพี่น้องตัวนี้
งามอยู่
โอ้ยเห็ดอวยสวยอยู่ครับพี่น้องครับ ตัวน้อยๆนี่พอดีเลยครับพี่น้อง โอ้ยหัวหน้าพ่อยังหลายนึงไหม พ่อ
ดูล่ะมึงเนี่ยมันลง
มันสิลงอีกแล้วโอ้ยไปตรงไว้ เบิ่งพี่น้องครับผมน่ะปลามันสิลงว่าซั่นพอแล้ววะ เบิ่ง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 
ลง
ปื๊ดพุ่นน่ะ มีแต่ปลาซิวน้อยพี่น้องครับนี่ มันอ่นมันอันอยู่ปากท่อนี่มันสิลงนี่เดี๋ยวนี้
มันนั่นน้ำขึ้นมัน
เขากำลังถอกครับพี่น้องครับเนี่ย เขากำลังขึ้นดอกคา งามๆนะครับใกล้สีอันนี้ละละ โอ้ยไข่บางหอยเชอรี่มาหลายแต่ เอาใส่ไปอีก ใส่อันท่อไปเลยครับพอตรงเราเห็ดนะครับ มันเป็นคนมาลอยยามก็พออยู่ที่
บ่แล้ว
<laughs> ผู้ใดผ่านไปผ่านมาเห็นเอ้าว่าที่เขาเสียงไว้ดีจ้ะเนาะเขาจะบ่ยามดอกที่ จะน้อยก็จะได้เกี่ยวเขาครับพี่น้องจื้อได้บ่ในคลิปนี้ว่างปีกาย2 ปีนะครับจานร้อยมาเกี่ยวเขากับอีพ่อเนี่ยครับใส่รถอีแท็กนี่ นะครับ แต่ปีนี้น้ำไหล สู้ปีก็ได้สูบออกบ่พ่อน้ำจังได้เกี่ยว
สูบแล้วนี่ได้สูบคือเขา
โอ้ปีนี้ก็สิได้สูบโอ้มาลงแล้วครับพี่น้องครับผมมาลงแล้ว
โอ้
ไหลเรื่อยๆลงแล้วพ่อ นี่ครับกำลังลงไปอีกว่าหั่น
เบื้องหน้าพุ่นอีกบ่มีอยู่เด้
หน้าไหนตรงไหนครับไป เบิ่งอีกพี่น้องครับ ยังอีกอยู่
มันลงมันสิตาย
อีพ่อเราว่ายังอีกอยู่ว่าสันไปเบิ่งอีกครับพี่น้องครับตามมาเลยตามมาเลยคลิปนี้ยาวๆนะครับนี่ครับปลาซิวปลาขาวนะครับ ไปกันต่อเลย โอ้ยเขาทั้งนี้ลมเบิดเนาะ
กลับมานะ
ลมเด้มันลมเฮียง แต่ว่ากะใส่รถเกี่ยวเอาอยู่ดอกนะครับเบิ่งทั้งนี้บัดเขายืนดีครับพี่น้องครับ เขายืนต้นดีครับทั้งนี้ โอ้ เขายี่เตี้ยว่าสันพ่อใหญ่เล่าวะ
ลมเต็ม
นี่นะครับโอ้ไม่ยันอะไรงัวไปแสนอ่อนเนาะไปเลี้ยงบ่ ไปเลี้ยงห้วย น้ำห้วยขึ้นหลายบ่ปีนี้ปีก่อนนะมาบ้านเหียนะโอ้ยขนาด
โอ้หลายกว่าปีขาดปีก้อนอีก
หลายกว่าบ่วะ
แม่น ผมไม่ได้หนีแม่ทางตรงนี้ไหม
โอ้ตอนน้ำมานั่น
แม่น
ครับ
กูเดี๋ยวฮอดตีนโน่นมองเฮาอยู่พุ่นแล้วเงี้ยนพุ่นแล้ว
ครับ
มันทางมัน คอนโดนี้เบิด
โอ้โอ้น้ำไม่เต็มบ่รู้เลย จอดรถไปเถียงเพิ่นนี่บ่พ่อ
นี่ละ
โอ้ โอ้น้ำตัวนี่ไหมคือแน่นอนเลย อ้าวจอดรถก่อนโอ้ยน้ำไม่เต็มบ่รู้หล่นฟังเลยพี่น้องเอ้ย มาหลังสุดท้ายเนาะพ่อเนาะบัดนี้เนาะ หลังสุดท้ายครับพี่น้องครับมาเบิ่งนำกันครับเนี่ย หลังนี่สิเป็นจังไดนะครับโอ้ยเขาลมเบิดละ มาเบิ่งน้ำอีพอครับหลังสุดท้ายเนี่ยหลังนี้เราจะหมานไหม ปลาน้อยปลาใหญ่ ยามตรงพี่น้องยามตรงโอ้ยหอมเข่าขนาดพ่อเอ้ย กินเข่าอันนี้ว่าเพิ่นบ่นี่ ของเฮาติ โอ้ตัวนี้บ่อันบ่ปานใดน้ำมันคอย ไปเบิ่งตัวพุ่นครับพุ่น ย้อย โอ้ตัดหญ้าไปให้งัวพ่อนี่ แฟนเดือดเตือดได้มันตัดหญ้าไปให้งัว นี่มาฮอดแล้วครับพี่น้องครับหลังสุดท้ายของวันนี้ มาเบิ่งนำกันพี่น้องครับบู้น้ำแห้งขนาด
นี่นะมันดิจังครับ
จังบ่พ่อ
หวานน้ำนี่
อู้น้ำแห้งนี่มองมันจังว่าซั่นนี่พ่อแล้ววะ
นี่อยู่
มีอยู่บ่โอ้กระปูคือหลายแท้พ่อ มามามาหามาเทใส่ เทปองไหนปองนี่ละเอามาเดี๋ยวลูกมาให้ มาพี่น้องเบื้องหลังสุดท้ายเฮาสิมันซ้ำใด โอ้โอ้โอ้ไหลขึ้นแล้ว เยอะ หลังนี้มีหอดปลาเข็งโอ้ยปลาเข็ง ปลาอีเดือดปลาเข็งครับเพียบเลยพี่น้องปลาข้อน้อยก็มีนี่โอ้ยเยอะเยอะ
ไปเรียก
โอ้โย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  มาตัว
ว่าในนั่งเนาะว่า
ได้การได้การ
เดี๋ยวมาสิ
ปลาเข็งก็มีเดี๋ยวไปเรียกเงื่อนมันนะพ่อเนาะ
แม่น
เอามาขี้ยาออกก่อน น้ำแห้งหลายพี่น้องเลย นี่ครับปลาเข็งหน่อยดิโอ้ยคักเลยปลาคอหน่อย นี่
ไป
ไปบ้านนี่โอเคพี่น้องครับแล้วเข้าบ้านไปเลือกให้แม่ปีเลือกครับบ้านนี้ ได้แล้วครับได้แล้วครับไปโอเคคลิปนี้ไปแล้วครับจานร้อยพ่อโต้งครับ จวดจวด หากินแบบผู้เฒ่าบ้านเฮานะครับหากินแบบโบราณเพิ่นว่า โอเคขอบคุณครับคลิปนี้ไปแล้วได้ปลาละเมื่อแล้วพี่น้องเอ้ยบาดนี้ <laughs> ขอบคุณครับขอบคุณครับไปแล้วบาดนี้พี่น้องเอ้ยพอกันคลิปหน้าครับผม